วันนี้ก็มาอยู่ในช่องจอมพลอินเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นเกม The Ants อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ อันนี้เรามาโจมตีลิ่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ โทษเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนขบวนที่แข็งแกร่งที่สุด สร้างจะเป็นยังไง ตึ๊ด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 มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับมดยิงนะครับ ผมก็เลยต้อง เอามดฮีมาใช้นะครับ เป็นมดฮีที่วิวัฒนาการมาแล้วขออภัยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น มดน้ำผึ้งปลอม อันนี้มดเก็บเกี่ยวหัวโตนะครับ ไม่ศึกษามาแล้ว แต่มดงามทรายนี่ผมไม่ใช้แล้วนะครับ มัน แบบมันอ่อน <laughs> คือไม่รู้จะพูดยังไงอะมันอ่อน อ่ะ นี่นะครับ มาดูกันต่อ อ่ะ ลุกลานไปเลยครับ รายงานต่อสู้ในป่า นี่นะครับ สูงสุดนะครับ9.4 ล้าน แล้วทุกคนไปดูอันเก่านะครับว่าผมไปทำอะไรมา ทุกคนคอยดูนะครับว่าตอนแรกทำยังไง นี่นะครับ ต่ำสุดนะครับ 3,337,821นะครับ โอ้โห คือแบบนั้นอ่ะผมรู้สึกว่า อู้11 ล้านโอ้ เจ๋งนะนี่ เนี่ยเขาก็แบบตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ใช้เป็นมดยิงเลยนะครับ ใช้เป็นมดแบบไอ้มดกาดรวมผสมอะครับ ก็แบบผมรู้สึกว่า ผมลองเล่นเกมมานานแล้วแหละ แต่ว่าแบบ เกมนี้นะครับ ทุกคนน่าจะจำได้ว่าปีที่แล้วผมก็เล่น ผมเพิ่งมาโหลดใหม่ด้วยความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดนะครับ คืออันนี้เขาเรียกว่าโมนะครับ ความแข็งแกร่งขั้นสุดยอด คือแบบผมรู้สึกว่า มันดูแปลกๆไปหน่อย ถ้าสมมติว่าผมอะ จะแบบล่าปลวก อ่ะ 140 140K โอเค อ่ะ Little Animals ไปล่าเลย 266 357โอ้ตะกแตนตำข้าวยักษ์ โอ้135เอง นี่นะครับ ผมจะจำแนกขบวนเป็นหลาย ๆ ขบวนนะครับ ซึ่งขบวนที่แย่ที่สุดคือ Little Animals นะครับ มันใช้แบบไปทำภารกิจนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าขบวนที่แย่ที่สุดนะครับ เราควรใช้ไปทำภารกิจ เพราะว่าพอเวลาเราป้องกันรังนะครับ จาก คนอื่น ๆ ที่มาลุกรานเรานะครับ มันก็จะได้แบบมี การป้องกันที่ดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการวิจัยของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะมีเสียงเด็กน้อยหน่อยนะครับ อ่ะนี่นะครับ วิวัฒนาการนะครับ อันนี้นี่ โจมตีร้ายแรง อ่ะดูกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับโจมตีร้ายแรง เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่ง speed นะครับ จะพยายามแบบ ไป หาดื่นมาให้ทุกคนดู นี่นะครับ การต่อสู้ขั้นสูง นี่ เห็นไหมครับทุกคน นี่การต่อสู้ขั้นกลางนะครับ มดยิงการป้องกันร่วมมือ เมื่อขบวนทั้งหมดเป็นมดยิงอ่ะ แบบ อ๋อขออนุญาตนะครับ ทุกคนอาจจะมีเสียงน้องผมนิดนึงนะครับ ผมแบบพากย์ในที่ดัง ๆนะครับ น้องผมก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ นี่นะครับ การต่อสู้ขั้นสูง นี่เทคนิคการหลบ นี่ นี่ ผมชอบแบบนี้ครับ แต่ว่าผมถนัดแบบการต่อสู้ขั้นกลางก่อนนะครับ ป้องกันร่วมมือ อ่ะเราจะเร่งวิวัฒนาการไปสุดๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะ ขบวนเดินทัพพิเศษ อ่ะ หลังหนาม นี่
เข้ามาข้างใน
ขบวนพิเศษนะครับ มันก็ต้องเรียกว่าพิเศษอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเร่ง speed
นักเรียนไปอ่านเรื่องไหนคะ
ปัง นี่ครับเต็ม max นี่ นำทัพขั้นกลาง
นักเรียนได้เก็บของเล่นหลั
พร้อมกำลัง เดินทัพรวดเร็ว
นไม่เก็บของเล่น
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ
นี่ หลันของ
วิวัฒนาการพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ไปเล่นต่อ
แต่ว่าค่อยไว้ทีหลัง นี่นะครับที่ผมวิวัฒนาการทุกอย่างเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับว่าวิวัฒนาการผมเป็นยังไง
เจ้านี้
อ่ะ ต่อไปนะครับ ฟักมดยิง
แม่ว่าลูกเก็บของเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า
นี่ โจมตีรุนแรง
เพราะมันเกลื่อนพื้นไปหมด
ต่อไปต่อไป
และของเล่นอาจจะหายได้นะจ๊ะ
กลายพันธุ์ฟักไข่ไม่ต้อง นี่
แต่
damage มดยิงต่อลำเลียง
แม่จะถูกงั้นทำให้เสร็จดีกว่า
โอ้ เพิ่ม รัด
เก็บให้เรียบร้อยนะ
critical ของมดยิงเอาวิวัฒนาการไปเลยนะครับ แล้วผมเร่ง speed
รันไม่ได้เก็บของเล่นตรงนี้แม่บอกว่ารันเก็บของเล่น
มันไม่นาน เกาะไฟเบอร์ ป้องกันบุกลุก ผมวิวัฒนาการไปทำไมก็ไม่รู้
ดีกว่า
นี่ ยิงต่อลำเลียง
รันต่อไม่ได้ แล้วก็ร้องโวยวาย
นี่นะครับ เพิ่มการโจมตีมดยิง
ต่อเฉยๆเลยเห็นไหม
นี่ครับ อันนี้
งั้นเราก็ต่อให้เสร็จบ้างแล้วสิ
เทพ
หายไปไหนนะ
นี่
พ่อครับเห็นจิ๊กซอว์ของเจ้าหญิงอยู่ไหมครับ
นี่นะครับต่อไปก็ต้องเป็น
พ่อไม่เห็น
ข้อมูลกองทัพพื้นฐานต่อนะครับ
วันนั้นลูกเล่นอยู่ไหมไม่เห็นจิ๊กซอว์ใช่ไหม
เดี๋ยวผมคิดว่าเอาต่อสู้ขั้นกลางก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะไปวิวัฒนาการ
ลูกต้องค่อยๆคิดแล้วนะว่ามันหายไปไหน
ไม่ การดวล master นะครับ
พยายามพยายามแบบนี้ต่อจิ๊กซอว์สำเร็จแน่
เรามาโจมตีลิ้นกันต่อนะครับรายงานต่อสู้ในป่า โอ้โห 11,700,000นะโอ้
ทางออกเล่นใจเย็นนะจ๊ะวันช่วยกันหาด้วยอีกแรงนะ
มา ไปออกไปท่องโลกกันครับ
รู้แล้วแม่ ดีแล้วจ้าคราวหลังอย่าลืมเก็บของเล่นนะลูก
มีเสียงอนิทานนิดนึงนะครับ
การไปเก็บของเล่นของเล่นก็จะหายนะลูก
มีเสียงอนิทานนิดนึงครับ
ต้องเก็บไว้ให้ดี
ก็ขอโทษด้วยครับ
พยายามแบบนี้การต่อจิ๊กซอว์สำเร็จแน่
นี่นะครับ Hello ขบวน Hello Hello
อย่าลืม นะแม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนแล้ว
I love you Hello
รันยังต่อไม่เสร็จ
นี่
รันต่อเสร็จแล้ว
เรียกผมไปล่าเนื้อกันเถอะ
พ่อคงลืมไว้แน่ๆเลย ถ้าพ่อเก็บไว้กี่ทุ่มพ่อต้องเสียเวลาหา
150K ต
เหมือนืที่เราหาจิ๊กซอว์ตั้งนาน
ด
เอาไปเก็บให้พ่อดีกว่า
รังปลวกโอ้โห
รันเอาข
ไม่เหมาะกับ 180K
องพ่อไปเก็บให้
เดี๋ยวจะชวน
ดีแล้วจ้า
ไม่ได้
ลูกห่วงว่าพ่อจะเสียเวลาหาของ เหมือนตอนที่หนูไปเก็บจิ๊กซอว์เจ้าหญิงใช่ไหมจ๊ะ
105
ใช่แม่
105นี่เท่าไหร่อ่ะ
จริงๆวัน
โอ้มันแฮงนะครับ
นี้เลยเวลานอนแล้ว แต่ลูกเป็นเด็กดี คิดถึงใจคนอื่น
ไม่
ช่วยพ่อเก็บของแม่จะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะจ๊ะ
แมงป่องได้ไหม เอาตั้งแต่นำข้าวยักษ์ก็แล้วกัน
แม่ใจดีที่สุดเลย บอกแม่ใจดีที่สุดเลย
อันนี้ก็ได้
จำไว้นะลูกว่าการเก็บของจะเสียเวลานิดเดียว
นี่ครับ ไปโจมตีลิ้นกัน
แต่การหาของที่หายเสียเวลาเยอะกว่า
โอ้
ใช่ใช่แม่รันก็ขี้เกียจเก็บของเล่นแล้วนะแม่
มีเสียงเล่านิทาน สนุกสนุกนะครับ
ไหน
เป็นบรรยากาศ
เก็บของเล่นของรันแล้วค่ะแม่
นี่นะครับทุกคนนะ
รันเพิ่งโวยวาย
ดูนะครับทุกคน ผมไม่มีตัวตนนะ
รันเพิ่งโวยวาย
นี่ครับนี่ครับ
รันก็จะเล่นของเล่นพี่
โอ้โห โอ้โห ตีบวกมันพิเศษ ได้ครับตีบวกมันพิเศษใช่ไหม
รันเห็นพี่มันเล่นของเล่น พี่เขาเล่นทราย เห็นไหมมีปราสาททรายด้วย
ต่อไป ใครใกล้พันเช็คสูงสุด
สวยจังเลย อยากทำมั่ง
แลกเพื่อรับสปอร์1อัน
รันอยากทำ รันอยากทำ รันจะเอา รันจะเอา
นี่
จะโวยวายทำไมเนี่ย พี่บอกจะโวยวายทำไมเนี่ย
leaderboard นะครับ
I want to it.
โอ้
I'm going to take.
คะแนน
I can't do ทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
โอ้
รันร้องโวยวายอีกทำไม่ได้
อาจจะมีเสียงน้องผม
เบาๆเบาๆ
โอ้โหรางวัล
พี่
leaderboard
จะทำปราสาททราย รันคอยดูนะ I going you make a sand
21ถึง 50โหครับทุกคน
pattern เราอยากทำบ้านเราอยากทำบ้าน
ผมรู้สึกว่าแบบตายแน่นอน
เราจะเอาที่ขุดทราย
อ่ะมา อันนี้หมดพิเศษกัน โอ้ level up แล้ว
เราจะเอาถังด้วย เอาถังมาเดี๋ยวนี้นะ
ทีนี้นะครับ
เอาถังมาเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวต่อไป เหนื่อย
โวยวาย
อันนี้ผมก็เหนื่อยอยู่นะครับ แต่ผมก็ต้องมาพากย์เกมครับ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่
ทำ ไม่ได้เป็น puzzle
ติดตาม อะไรผมมาตั้งแต่1 ปีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามผมมาปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่แบบไม่เลิกการติดตาม เพราะว่า ผม อยากได้อันนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้คุณตาก่อนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ขัดจังหวะ
แม่ลินไปเล่นด้วยกัน นางถูก
พ่อโทรมา โทรไหม
นี่ครับคือทุกคน
ว่าน้ำจะไม่ไหล
เดี๋ย
ให้เปิดน้ำไว้
วอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ
เราไปเปิด
อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง
เราไปเปิดข้างบนด้วย เปิดข้างล่างก่อนแล้วไปเปิดข้างบน
ก็ อาจจะมีเสียงแทรกดังๆนิดนึงนะครับ
ไม่เอา ไม่เอา พี่จะอ่านหนังสือ
นี่เป็นไง
แม่รู้นะว่าลูกอยากเล่นกับพี่ลิน แต่พี่ลินก็อยากเล่นด้วย แต่เขาไม่ชอบเสียงโวยวายของลูก
อันนั้นต้องช่วยหรือเปล่า
แม่ขา
ตัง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 
พี่ลินเขาไม่เล่น
ตัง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 
แม่ขาพี่ลินไม่เล่นต่อแล้วค่ะ อุ่นหยุดแล้ว ลุกไปลุกไป
ต่อไปนะครับ
อ่ะ
อื่นๆทำเป็น38
ขยับมาทางนี้
โอ้โห
หนูจะไม่โวยวายอีกแล้วค่ะ
ใช้แล้วนะครับ
หนูจะบอกพี่ดีๆ และขออนุญาตก่อนด้วยค่ะ
ใช้ ได้ซากแมลงหนอนไหม
เวลาที่ลูกโวยวายลูกก็จะไม่ได้เสียงที่ลูกอยากได้
เอามันแห้งนะครับ ถ้ามันออกจากเกมก็แย่เลยนะ
และเสียงของลูกทำให้คนอื่นเล่นด้วย
โอ้
คนอื่นที่เล่นด้วยรู้สึกรำคาญ
เหยื่อ
ลูกคิดว่าพี่ลินส่งของให้ลูกด้วยความเต็มใจหรือเปล่าคะ หนูจะไม่โวยวายอีกแล้วค่ะ หนูจะบอกพี่ดีๆ
ใช้
และจะขออนุญาตก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องโวยวาย กินหมดยังเนี่ย
เอา
กินให้หมด
กระเป๋าอื่นๆก็ต้องไปใช้สิ
เรามาเล่นขุดทรายกัน เดี๋ยวพี่จะสอนทำปราสาททราย
ใช่